ชาติบ้านเมืองประกอบขึ้นด้วยนานาสถาบัน แต่ละคนแต่ละกลุ่ม แต่ละอาชีพ มีหน้าที่ความรับผิดชอบที่จะประพฤติตนให้สมควรแก่ฐานะ ให้เกิดความเจริญและความมั่นคงของชาติ
ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่การรายงานผลการดำเนินงานกศน.อำเภอเขาพนม งานการศึกษาขั้นพื้นฐาน กศน.อำเภอเขาพนมจัดกิจกรรมปฐมนิเทศนักศึกษาประจำภาคเรียนที่ สองทับสองห้าหกห้า โครงการประชุมสรุปผลการปฏิบัติงาน กศน.ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ระหว่างวันที่ ยี่สิบสาม ถึงวันที่ ยี่สิบห้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ณ โรงแรมรามาดาบายวินเดม อ่าวนางกระบี่ วันที่ ยี่สิบหก เดือนพฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ลงพื้นที่ติดตามโครงการส่งเสริมโอกาสความเสมอภาคและความเท่าเทียมทางการศึกษา พาน้องกลับมาเรียนระยะที่สอง งานการศึกษาตามอัธยาศัย กิจกรรมส่งเสริมการเรียนรู้วิธีการทำกระทงวันที่ แปด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ณ ห้องสมุดประชาชนอำเภอเขาพนม กิจกรรมส่งเสริมการอ่านผ่านสื่อออนไลน์ งานอื่นๆที่ได้รับมอบหมาย วันที่ หนึ่ง พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า โครงการพัฒนาบุคลากร ณ จังหวัดตรัง วันที่ ยี่สิบห้า เดือนพฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า บุคลากรทางการศึกษากศน.อำเภอเขาพนม เข้าร่วมงานวันสมเด็จพระมหาธีราชเจ้า ณ อาคาร หนึ่งร้อย ปี โรงเรียนอำมาตย์พานิชนุกูล วันที่ ยี่สิบแปด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า บุคลากรสำนักงานกศน.จังหวัดกระบี่ และ กศน.อำเภอเขาพนม ร่วมพิธีเจริญพระพุทธมนต์ถวายพระพรชัยมงคลแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชินีพันปีหลวง และสมเด็จพระนางเจ้า พระบรมราชินี ณ ห้องประชุมเขาพนมเบญจา อำเภอเขาพนม จังหวัดกระบี่